ว้ายขอดูจมูกใหม่ค่ะคุณ
อะไรนะ
อุ้ยใครเนี่ย อันนี้ลง MUT นครศรีดีไหมคะเนี่ย
ใช่เพราะนี่นี่คือตั้งแต่ทำจมูกก็คือเพื่อสิ่งนี้เลย
ใช่แล้วรู้ไหมว่าห้องน้ำวัดไปทางไหนเนี่ย อุ้ยไม่ใช้นิ้วซะด้วยอ่ะขอหันข้างอีกทีค่ะ หันข้างอุ้ยสวยมากป๊าป๊าดู
นี่ไม่อ่านนั่นนาเลยนะ
สายะ
ไม่เจ็บด้วยนะ
สายะ
ตาลี
หันข้างทีนึงโพสโอ้จึงจึงสับสับไม่หลับในสับสับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ